ไอ้จมไปไหนล่ะ เดี๋ยวกลับเลยนะ ไม่ ดูน้ำหนักให้หน่อยมันบอกเออมันใหญ่
ได้เหรอ
ร้อยเท่าไหร่ไม่ต่อร้อยไหร่
สองรอบเลย
106 106ก็ต่อยได้นะเนี่ยได้ไหม106ก็ต่อยได้มันใหญ่ ครับเสียตังค์ไม่เป็นไรแต่ว่า เรารู้ว่าดูว่าสู้ไม่ได้เราก็ต้อง
แล้วเกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างครับน้าชู
ยอมอ่ะ ถือว่าต่อยดีนะผมว่าต่อยดีนะสองยกนะ
ครับ
มีต่อยท้องหรือว่าจะว่าต่อยแล้วไอ้มันไม่ยุบและอย่างราคามันบีบตัวเล็กตัวใหญ่อ่ะครับ
อ๋อ
เด็กไอ้ทำให้เด็กต่อยยากเหมือนว่าลุมพินียังพามาได้อะไรได้แต่มันไม่ได้ใหญ่เกินนะครับก็ขอโทษแฟนคลับของส.สละชีพด้วยนะครับ
แล้ว อ๋อ ครับผม
ก็ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่ช่วยเชียร์ส.สละชีพนะครับแล้วก็ผมเองก็ กำนันท่านกำนันเองก็บางตัวนะครับผมก็ถอดมงคลให้ถ้าไม่ต่อยกับมวยกันเองครับ
ครับ
พอผมถอดมงคลไม่กี่ค่ายหรอกเขาจะตุ้งอุเระนายกเอแล้วก็ของ กำนันด้งครับคนอื่นผมไม่ถอดไม่กล้าถอดเพราะของสามค่ายนี้ผมการันตีนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณกำนันผ่านตรงนี้ด้วยครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับน้าชูเดี๋ยวคุยกับนักมวยหน่อยครับสวัสดีครับน้อง
นะครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้
ก็
อะไร
น้องเขาใหญ่ครับ น้องเขาใหญ่ไปครับ
ใหญ่แบบ สู้ใหญ่ไม่ไหว อ๋อสู้ใหญ่ไม่ไหว ไฟนี้มันแตกต่างกับไฟที่แล้วยังไงครับ
ไฟก่อนก็108ครับแล้วน้องเขาก็ได้เคลื่อนไหวครับผมยังไม่ได้เคลื่อนไหวเลย
อ๋อ แต่ว่า เขามาใหญ่ใช่ไหมวันนี้ พอใจกับผลงานเราวันนี้ไหม
ก็ไม่พอใจอะไรครับ
มันแตกต่างกับไฟต์ที่แล้วเยอะเลยใช่ไหม
ครับ
พลอยรุ่งเพชรเข้ามาดีดีมากเลยใช่ไหมครับ
ครับประมาณนี้
วันนี้นี่อาวุธที่ ทำไรในการต่อสู้ของเรานี่อะไรครับของพลอยรุ่งเพชร
ก็ ตั้งแขนไหล่แขนนะครับ
ตั้งแขน
ตั้งแขนไล่แขน
เดี๋ยวถ่ายรูปดีกว่า
วันนี้เขาไล่แขนดีใช่ไหม
มาดีอ่ะ
ครับ
ตัวเล็ก
วันนี้ เล็กกว่าด้วยใช่ไหมครับ น้ำหนักนี้มันใหญ่หรือว่ามัน
ใหญ่ไปครับ
ใหญ่ไปเราบีบต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ประมาณ108ครับ
108อ๋อ โอ้วันนี้ทำให้สำเร็จอยากฝากถึงอะไรคนที่เชียร์เราไหมครับวันนี้
ก็ฝากคนที่เชียร์ด้วยครับขอโทษครับไฟต์หน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ครับผม
อยากจะขอโทษใครเป็นพิเศษไหมน้อง
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
ก็ขอโทษลูกพี่ครับที่ทำไม่สำเร็จครับ
โอ้ยผมก็ทำดีที่สุดแล้วนะ
ครับ
ในน้ำหนักนี้
รูปเกมการชกวันนี้รวมๆแล้วเรา
ก็คือเราเล็กกว่า
เล็กกว่า
ครับเด็กก็ทำดีแล้วครับ
สามยกก็เดินไล่ต่อยท้องไล่ก็พอได้ลุ้นนะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าเบียดไปแล้วคู่ชกเข้ามาใหญ่
ครับใหญ่ครับประมาณ
พอใจกับเกมการชกของน้องไหมครับวันนี้
ครับ เข้าใจครับว่าต้องเหนื่อยก็เลย
เขาใหญ่ครับก็ฝากถึงแฟนคลับ
ครับ
FC ที่
พวกแฟนคลับลูกดีขอโทษด้วยนะครับ
เชียร์วันนี้นะครับ
โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับ
ครับ
ผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ผมครับผมครับ เป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้
วันนี้ก็ภูมิใจครับพี่
แตกต่างกับไฟที่แล้วเลย
มากครับ
ขาด
ขาดเลยครับผม
ท่อนเลย เพราะอะไรครับคิดว่าจังหวะไหนเป็นจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้ครับ
ก็ผมใหญ่แล้วไล่แขนอยู่หมดทุกอย่างครับพี่
อ๋อไล่แขน
ก็ ไฟต์109ครึ่งนี้ก็เป็นไฟต์สุดท้ายผมนะครับผมไฟต์หน้าน่าจะต่อใหญ่กว่านี้ครับก็ทำให้ได้
อ๋อ 109นี่คือบีบไปแล้ว
ครับบีบมากแล้วพี่6 โลไม่อยู่ครับพี่ไฟต์นี้
แล้ว 6 โลโอ้ลดเยอะเลยไฟนี้
ครับ ครับ
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราคือน้ำหนักไหนครับ
เอาเป็น111ได้พี่
111
111ครับผม
ฟอร์มกลับมาแล้วครับ
ครับ
111อยากเจอใครบ้างไหม
ก็แล้วแต่ป๋าชุนครับครับผม
ในสายศึกเกียรติเพชรมีใครบ้างเล็งๆไว้ไหม
ไม่มีนะพี่ก็ผมแล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับครับ
สู้หมด
สู้หมดทุกคนครับ
ต้องมีในใจต้องมีในใจ
ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีสแกนงามเป็นไงครับสแกงาม
<laughs> สแกนงามก็ได้ครับ
แล้วก็พวกโอเล่เล็กหรือว่าโอเล่เล็กใหญ่ไปสแกงามแพรวพราวยอดกล้าเป็นไหมครับ
เล็ก เล็ก 110 ยอดกล้าแพรวพราวก็ได้ครับ
เจอ
แพรวพราวก็ได้
ได้หมดนะครับ
ได้หมดครับ
ถ้าโปรโมเตอร์มองว่าเหมาะสมก็พิกัดไหนครับ
ครับ ก็เอาเป็น110 111ได้ครับ
เรียงหน้าเข้ามาเลย
ครับ
วันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ครับ
พอใจไหม
ก็พอใจระดับหนึ่งครับพี่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ดีใจไหม แล้วคู่ชกของเรามาเป็นไงบ้างครับ
เขาก็มาดีครับเขาซ้อมนานด้วยครับพี่ครับ
เขาบอกว่าวันนี้สู้ไม่ได้เลยไล่แขนอยู่หมดเลย
ใช่ครับ
ทำสำเร็จแล้วอยากฝากถึงอะไรที่ติดตามคนที่ติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ก็ขอบคุณเฮียตีและทีมงานทีเด็ด99ทุกคนนะครับและแฟนมวยทั่วประเทศชาวจังหวัดยโสธรครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ครับผม
วันนี้นี่ยังต่ำๆเลยเฮียตีอาชีพเท่าไหร่ครับน้อง
ก็มี20,000แล้วก็ค่าแตกเดี๋ยวต้องรอเขาเย็บครับ
อ๋อต้องรอ
ว่าเท่าไหร่ครับ
ยินดีด้วยครับวันนี้สำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ดีแล้วครับผมครับผม ครับ
จากยโสธร